บทที่ 4030 สิ่งที่ทำให้ผู้คนทั้งลานตกตะลึงก็คือ เมื่อห้าผู้แข็งแกร่งจากห้านิกายรวมพลังกันราวกับจะสั่นสะเทือนฟ้าแผ่นดิน จางเหวยกลับยังคงยืนนิ่งอยู่ที่เดิม แม้แต่ขยับปลายนิ้วยังไม่ยอมขยับ ราวกับไม่ได้เห็นคนทั้งห้าอยู่ในสายตาเลยแม้แต่น้อย ท่าทีของเขาไม่ต่างจากการตบหน้าอย่างเปิดเผย เหมือนกำลังเยาะเย้ยศักดิ์ศรีของพวกนั้นโดยไม่ต้องพูดสักคำ ห้าผู้แข็งแกร่งที่กำลังพุ่งเข้ามา กลับเริ่มรู้สึกขาแข้งเย็นเยียบอย่างประหลาด ความรู้สึกหวาดกลัวที่ไม่ทราบสาเหตุไหลซึมขึ้นมาจากก้นบึ้งหัวใจ ราวกับว่าพวกตนกำลังจะตายอยู่ในมือของจางเหวย แต่ศรที่ง้างแล้วย่อมไม่มีวันถอยกลับ ต่อให้ใจเริ่มสั่น พวกเขาก็ไม่มีทางหยุดมือต่อหน้าผู้คนนับร้อยได้ จึงพุ่งพลังออกสุดขอบขีดเขย่า ฟ้าคำรามดินจนพื้นสะเทือน เสียงปราณคำรามดังก้องไปทั่วทั้งลาน แม้แต่ผู้มีพลังอ่อนกว่ายังถูกแรงกดดันจนหายใจติดขัด หลายคนต้องถอยหลังล้มลงไปเองโดยไม่รู้ตัว ไปตายซะ เสียงหนึ่งคำรามขึ้นพร้อมกับห้าสายพลังทำลายล้างพุ่งเข้าหาจางเหวยอย่างบ้าคลั่ง ทว่าทันใดนั้นเสียงของจางเหวยก็ดังก้องออกมา ราวกับเสียงของอสูรตายงั้นหรือ งั้นก็ให้พวกแกรู้เองเถอะว่าใครกันแน่ที่ต้องตาย เพียงชั่วพริบตาเดียวคลื่นพลังจากในร่างของเขาก็ระเบิดออกมาอย่างมหาศาล กวาดซัดแรงปราณทั้งห้าสายให้สลายหายไปในพริบตาเดียว แรงอำนาจนั้นหนักหน่วงจนฟ้าครึ้ม แม้แต่ห้าผู้แข็งแกร่งที่พุ่งอยู่กลางอากาศ ก็น่าเปลี่ยนสี เลือดในกายเหมือนหยุดไหล หัวใจถูกกำรอบไว้ด้วยมือที่มองไม่เห็น นี่มันอะไรกัน หนึ่งในนั้นพยายามตะโกนแต่เสียงกลับสั่นพร่า พวกเขารู้สึกได้ชัดร่างกายไม่อาจควบคุมได้อีกต่อไป แม้เหมือนยังพุ่งไปข้างหน้าแต่แท้จริงแล้วเป็นแรงของจางเหวยที่บังคับลากพวกเขาเข้าไปเองเหมือนแมลงห้าตัวที่ถูกดูดเข้าใกล้เปลวเพลิง ความสำนึกถึงความตายแผ่ซ่านไปทั่วหัวใจของพวกเขาในวินาทีนั้น ฉันผิดไปแล้ว ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยฉันด้วย เสียงร้องขอชีวิตดังลั่นไปทั่วแต่ไม่มีใครกล้าขยับ แม้แต่คนดูยังรู้สึกเหมือนร่างถูกตรึงไว้กับพื้น หัวใจเต้นระรัวจนแทบหลุดออกมา พวกเขาเพิ่งตระหนักว่า จางเหวยที่เคยดูเป็นเพียงเจ้าสำนักนิกายระดับกลาง บัดนี้กลับเป็นอสูรในร่างมนุษย์โดยแท้จริง จางเหวยค่อยๆยกมือขึ้นยิ้มเยียบเย็น ในเมื่อพวกแกเลือกจะตายด้วยมือฉัน ก็อย่าคิดว่าฉันจะไม่ตายอีกเลย ตูมตูมตูม ทันใดนั้นเสียงระเบิดก็ดังสะเทือนราวโลกแตก สายลมพลังหมุนเป็นเกลียวก้อนหิน และฝุ่นปลิวว่อนจางเหวยขยับฝ่าเท้าเหยียบพื้น เสียงกระแทกดังก้องหูร่างห้าคนถูกซัดกระเด็นออกเหมือนว่าวสายขาด เลือดพุ่งเป็นสายกลางอากาศก่อนร่างทั้งห้าจะกระแทกพื้นเสียงดังสนั่น แต่ละคนฝังร่างลงกับพื้นจนเกิดหลุมลึกห้าหลุม หน้าอกยุบแบนไร้ลมหายใจสิ้นใจตายทันที โดยไม่มีแม้แต่โอกาสจะได้ร้อง เมื่อฝุ่นควันจางลงทุกสายตาจับจ้องจางเหวยที่ยังคงยืนนิ่งอยู่กลางหลุมแตก เพียงปลายนิ้วเดียวเขาได้สังหารผู้แข็งแกร่ง5คนราวกับบทแมลง ทันใดนั้นทั้งบริเวณก็เงียบ เงียบจนแม้เสียงลมหายใจก็ได้ยินชัด และในความเงียบนั้นทุกหัวใจต่างรู้ชัดว่าจางเหวยในตอนนี้มิใช่คนที่พวกเขาจะเทียบได้อีกต่อไป บทที่ 4031 ไม่มีใครคาดคิดว่านาทีนี้จะเกิดเรื่องเช่นนี้ขึ้นได้ ห้าผู้แข็งแกร่งรวมใจกันมาเป็นหนึ่ง แต่กลับปราชัยต่อจางเหวย เพียงชั่วพริบตา ถูกสะกดแล้ว ถูกสังหารอย่างรวดเร็ว ไร้เยื่อใย นั่นคือสิ่งที่ทำให้ผู้คนทั้งลานสั่นสะท้านมากที่สุด คนที่ยังยืนดูอยู่ไม่ได้ ถูกเลือกให้ลงมือ พวกเขาขนลุกชั่วคราวดีใจกันเงียบๆที่ตนไม่ได้ตัดสินใจผิดเช่นเดียวกับครั้งก่อน ที่ใครบางคนเคยพลาดพลั้งต่อหน้าหยางเฉิน ครั้งนั้นก็ทำให้พวกเขาเสียใจมากแล้ว แต่คราวนี้ความต่างชัดเจนยิ่งกว่า เพราะหยางเฉินแม้เคยถูกเข้าใจผิดก็ยังไม่ถึงกับสังหารอีกฝ่ายทันที แต่จางเหวยกลับจัดการคน5คนได้รวดเร็วชนิดไร้ช่องทาง โต้ตอบ จางเหวยหัวเราะอย่างไม่สะทกสะท้าน ก่อนจะก้าวไปข้างหน้าอีกก้าวยียวนและหยอกล้อยามถามด้วยน้ำเสียงประชดประชัน ยังมีใครอยากจะส่งหัวให้ฉันดูอีกไหม มาลงมือซะโชคดีที่ได้ตายด้วยมือของฉัน เผื่อจะได้ตายแบบสบายๆสักหน่อย ถึงจะพูดว่าเป็นการตายที่สบาย ก็ไม่มีใครอยากจะตายจริงๆ ผู้คนถอยกรูดกันเป็นแถวไม่กล้าเข้าใกล้จางเหวยอีกต่อไป ศพเป็นพยานข้างหน้านั่นก็คือบทเรียนที่ชัดเจนสุด หลายคนเริ่มสงสัยว่าเหตุใดจางเหวยมาที่นี่ คงไม่ใช่มาเพียงเพื่อสังหารพวกเขาเป็นรายบุคคลหรอกนะ พวกเขาจึงจับจ้องอย่างระมัดระวัง รอคอยดูว่าจางเหวยจะทำอะไรต่อ แต่จางเหวยสแกนผู้คนครู่หนึ่ง เห็นว่าไม่มีใครกล้าออกมา เขาจึงหัวเราะอย่างสะใจ แต่ก็ยังไม่โจมตีใครเพิ่ม ผู้ที่พลังอ่อนกว่าแทบทนแรงกดดันจากจางเหวยไม่ไหว จึงแอบถอนตัวออกไปเงียบๆเห็น เช่นนั้นคนอื่นๆ ก็รีบตามฝูงถอนตัว เพราะชีวิตสำคัญกว่าทุกสิ่ง ฉันให้พวกแกไปหรือ จางเหวยพูดขึ้นอย่างเย็นชา ทำให้ทุกคนหยุดก้าวโดยพร้อมเพรียง พวกเขารู้ดีว่าหากยังฝืนจากไปจางเหวยจะทำลายพวกเขาได้ทันที อดีตถ้าเป็นคนแบบจางเหวยพูดขอร้องซ้ำ10 ครั้งก็ไม่มีใครสนใจ แต่เวลานี้พวกเขามองไม่ออกว่าจางเหวยมีอำนาจมาก เพียงใด เขาเหมือนคนละคนแผ่รังสีข่มขู่จนไม่มีใครกล้าผีผาม เจ้าสำนักจาง ท่านทำอย่างนี้มีความหมายว่าอะไร พวกเราไม่ได้ทำอะไรท่านสักหน่อย เราต้องไปทำธุระที่นิกายของเรา ผู้หนึ่งท้วงขึ้น ใช่ พวกเขายั่วโมโหท่านไม่มีส่วนเกี่ยวกับเรา เราต้องรีบกลับจริงๆ อีกคนกล่าวแก้ตัว จางเหวยฉันรู้ว่าท่านเก่งขึ้น แต่จะลงโทษใครต้องมีสาเหตุฉันไม่เคยทำผิดต่อท่าน ทำไมต้องทรมานเราเพราะอำนาจของท่านล่ะ หลายคนยังพยายามป้องกันตัวเอง คำพูดเหล่านั้นทำให้จางเหวยใบหน้าเข้มขรึมมากขึ้น พลังในตัวเขาพุ่งขึ้นอีกระดับ และสิ่งที่ทุกคนแปลกใจคือพวกเขายังคงไขว้เขวไม่อาจประเมินระดับจริงของจางเหวยได้เลย จางเหวยเหน็บเสียงหนึ่งก่อนจะพูดสั้นๆในโทนเย็นเยือก ฉันไม่ได้สั่งให้พวกแกออกไป ใครคิดจะจากไปจงรู้ไว้ว่าพวกมันจะได้ผลเช่นเดียวกับพวกนั้น เขาชี้นิ้วไปยังศพบนพื้นอย่างไร้เยื่อใย ผู้ที่กำลังคิดจะหนีโดยเฉพาะไม่กี่คน แข้งขากระตุกหยุดเกร็งกับพื้นทั้งความหวาดกลัวและความเสียใจบีบหัวใจพวกเขา เห็นว่าไม่มีใครกล้าที่จะฝ่าฝืนคำสั่ง จางเหวยจึงยกมือขึ้นชี้ไปที่จวนเจ้าเมืองหงไฟต่อหน้า ฟังคำสั่งฉัน พวกแกต้องทำให้จวนเจ้าเมืองหงไฟพังทลายให้หมด คำสั่งนั้นดังชัดเป็นประกาศและทุกคนรู้ทันทีว่าชะตากรรมของพวกเขาได้พลิกผันไปอีกครั้งหนึ่งแล้ว คำพูดของจางเหวยทำให้ผู้คนชะงักไปอีกครั้ง พวกเขานึกไปได้สารพัดความเป็นไปได้ แต่ไม่เคยคาดคิดเลยว่าจางเหวยจะสั่งให้พวกเขาบุกทำลายจวนเจ้าเมืองหงไฟ นี่จึงเป็นเหตุให้หลายคนยืนอยู่ระหว่างถอยกับหน้าไป โดยไม่รู้จะเลือกทางไหน เพราะทุกคนรู้ดีว่าจวนเจ้าเมืองหงไฟนั้น มีหยางเฉิน ผู้ทรงอำนาจอันน่าสะพรึง กลัวเฝ้าอยู่ ใครกล้าโจมตีที่นั่นก็เหมือนเดินไปสู่ทางตาย แต่พวกเขาก็ถูกจางเหวยบีบคั้น ไม่มีทางเลือกอีกทั้งผู้ที่เคยคิดว่าตนแข็งแกร่งกว่าจางเหวย บัดนี้กลับถูกบีบบังคับ ก็เลยโกรธขมขื่นจนแทบคลั่ง พวกเขาถูกสิ่งที่ตนเคยมองว่าต่ำต้อยบังคับจนกลายเป็นอ่อนแอเช่นนี้ได้อย่างไร เจ้าสำนักคนหนึ่งไม่อาจทน จึงรีบอธิบายเสียงสั่นว่า จาง จางเจ้าสำนักท่านอย่าเลยนะ นี่มันไม่ดีแน่ เจ้ากำลังผลักพวกเราไปสู่ทางตาย นี่เป็นเขตของท่านหยาง เราไม่มีทางสู้ท่านหยางได้เลย จางเหวยยิ้มเยาะอย่างเยียบเย็น ถามกลับด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่า อะไรนะ พวกแกกลัวหยางเฉิน แต่ไม่กลัวฉันหรือ บทที่ 4032 เมื่อได้ยินเช่นนั้น เจ้าสำนักคนนั้นถึงกับสะดุ้งเขาพูดเงียบๆในใจว่า แน่นอนว่ากูกลัวมึง ทันใดนั้นเขาก้มหัวเงียบไปไม่กล้าพูดต่อ เห็นเช่นนั้นอีกเจ้าสำนักคนหนึ่งรีบคุกเข่าขอร้องจางเหวยทันทีว่า เจ้าสำนักจาง ขอท่านเห็นแก่บุญคุณในอดีตของเราเถิด อย่าทำอย่างนี้เลย ขอโปรดให้ฉันมีชีวิตต่อไป ฉันสาบานว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับท่านอีก จางเหวยหรี่ตาดวงตาเจิดประกายเย็นจนเป็นประกาย เพียงเสี้ยววินาที ต่อมาเขาก็เอื้อมมือชี้ไปยังชายผู้วิงวอนคนนั้น กระแสปราณกลายเป็นดาบขาวพุ่งทะลุไปยังหว่างคิ้วของเจ้าสำนักผู้นั้นในทันที จางเหวยกล่าวเสียงเย็นชาราวน้ำแข็ง พวกไร้ศักดิ์ศรี แกจะไม่ปรากฏต่อหน้าฉันอีกต่อไป การกระทำที่โหดเหี้ยมและเลือดเย็นเช่นนี้ทำให้เจ้าสำนักผู้อื่นที่ยังคิดจะวิงวอนรีบชะงักทันที ความคิดที่จะขอชีวิตถูกฆ่าเรียบในหัวพวกเขา พวกเขาไม่เข้าใจว่าทำไมจางเหวยถึงต้องการโจมตีจวนเจ้าเมืองหงไฟ แม้ว่าจะเห็นพลังมหาศาลของจางเหวย แต่ก็ยังเชื่อว่าหยางเฉินเองก็เป็นผู้แข็งแกร่งสุดยอด เพียงแต่หยางเฉินไม่ใช่คนที่จะลงมือสังหารโดยไร้เหตุผลเช่นนี้ ครึก ในจังหวะนั้นประตูจวนเจ้าเมืองหงไฟที่ปิดตายอยู่ดังเปิดออกอย่างกระทันหัน ตามด้วยหยางเฉินที่นำหมาชาวและคนอื่นๆก้าวออกมา หมาชาวกับพวกเขารับรู้ถึงความปั่นป่วนข้างนอกมานานแล้ว จึงรีบออกมาตรวจสอบอย่างเร็วจนมาถึงตรงนี้ หยางเฉินเองก็รู้สึกถึงความผิดปกติตั้งแต่จางเหวยมาถึง แต่เขาไม่รีบออกมา เพราะอยากสังเกตดูว่าเหตุใดจางเหวยถึงกลายเป็นเช่นนี้ เพราะเพียงคำพูดครั้งหรือสองครั้งย่อมยังไม่อาจบอกเหตุผลได้ เมื่อจางเหวยแสดงพฤติกรรมรุนแรงต่อเนื่อง หยางเฉินจึงนำหมาชาวและพวกที่เพิ่งมาถึงเปิดประตูออกมา หากจางเหวยเป็นเพียงเจ้าสำนักธรรมดามาขอคุ้มครอง หยางเฉินคงไม่ใส่ใจ แต่เมื่อจางเหวยกล้ายกพวกและประกาศจะโจมตีจวน หยางเฉินย่อมไม่อาจนิ่งเฉยได้ อู่ซงป้าเห็นจางเหวยก็มุ่งหน้าจะขัดขวางด้วยความโกรธ จางเหวยแกเป็นบ้าไปแล้วหรือ กล้าอ้างจะบุกจวนเจ้าเมืองเหรอ ถ้ามึงอยากตายนักก็บอกตรงๆอย่าลากคนอื่นมาตายด้วย อู่ซงป้าขมวดคิ้วแน่นความสงสัยและไม่เข้าใจเต็มหัวใจ เขารู้ดีว่าจางเหวยที่ยืนอยู่ตรงหน้าตอนในอดีต แม้แต่โอกาสจะได้เห็นหน้าเขาก็ยังไม่มี หลายครั้งที่จางเหวยพบเจอเหล่ายอดผู้แข็งแกร่งเช่น พวกเขาก็มักจะหลบเลี่ยงหนีอย่างหวาดกลัว หากเลี่ยงไม่ได้จริงๆ ก็จะรีบโค้งคำนับอย่างนอบน้อม พูดจาอ่อนโยน ประจบประแจงไม่เคยมีแม้สักครั้งที่กล้าทำตัวโอหัง แต่บัดนี้จางเหวยกลับกล้าข่มขู่บรรดาเจ้าสำนักแห่งโลกบูโบราณกลาง แล้วยังกล้าประกาศจะเปิดศึกกับจวนเจ้าเมืองหงไฟอีกด้วย ถ้าไม่ใช่เพราะหยางเฉินอยู่ที่นี่ อู่ซงป้าอาจจะยังพอทำใจได้คิดเสียว่าจางเหวยเสียสติ แต่ในตอนนี้ใครในโลกบูโบราณกลางจะไม่รู้เล่าว่าหยางเฉินนั้นน่าหวาดหวั่นเพียงใด เหล่าผู้แข็งแกร่งที่เคยโอหังในที่อื่น ในยามอยู่ต่อหน้าหยางเฉินล้วนได้แต่ก้มต่ำมือกุมหำ ไม่กล้าแม้แต่จะหายใจแรงเพราะในวันนี้หยางเฉินคือฟ้าของโลกบูโบราณกลางอย่างแท้จริง แต่จางเหวยที่ยืนอยู่ตรงนั้น เมื่อเห็นหยางเฉินและอู่ซงป้าออกมา กลับไม่มีแม้แต่อาการหวาดหวั่นบนใบหน้า เขาเพียงแสยยิ้มบางๆเหมือนไม่เห็นสิ่งใดอยู่ในสายตา อูซงป้าตะโกนอย่างเดือดดาล จางเหวย แกกินยาผิดหรืออย่างไร กล้าดีอย่างไรถึงคิดสู้กับจวนเจ้าเมือง อยากตายก็ไปตายเองสิ อย่าลากผู้อื่นไปร่วมตายด้วย แต่จางเหวยเพียงหัวเราะเยาะในลำคอ พูดเสียงเย็นหยัน แกนี่สินะ ไอ้ขยะที่เคยถูกยึดจวนเจ้าเมืองไปทั้งหลัง นามว่าอูซงป้า คำพูดนั้นทำให้บรรดาผู้คนรอบข้างพากันอึ้งเงียบไปทั้งลาน อู่ซงป้าเกือบจะอาเจียนเลือดออกมาทันที แม้จวนของเขาจะถูกทำลายไปนานแล้ว แต่ตั้งแต่หยางเฉินกลับมาสู่โลกบูโบราณกลางอีกครั้ง ก็ไม่มีใครกล้าแตะต้องเขาแม้แต่น้อย เพราะทุกคนรู้ว่าเบื้องหลังอู่ซงป้ามีหยางเฉินคอยหนุนอยู่ แต่ตอนนี้จางเหวยกลับกล้าเรียกเขาว่าขยะต่อหน้าทุกคน สีหน้าอู่ซงป้าเปลี่ยนเป็นมืดดำ ความโกรธเดือดพล่านเขาไม่เคยได้ยินคำนี้มานานแล้ว และจางเหวยคือคนแรกที่กล้าพูดออกมาอีกครั้ง เหอชิงหลงที่อยู่ด้านข้างก็ขมวดคิ้วแน่นพลันสบถด่าว่า ไอ้คนสกุลจาง แกหาเรื่องตายหรือยังไง รู้หรือไม่ว่าผู้ที่แกกำลังพูดด้วยคนที่อยู่ตรงหน้าเป็นใคร จางเหวยหัวเราะเสียงเย็น นอกจากพวกแกขยะไร้ค่าเหล่านี้แล้ว คนที่ยืนอยู่ข้างหน้าคงเป็นไอ้ตัวเล็กสินะ หยางเฉินในตำนานใช่ไหม คำว่าเจ้าตัวเล็กทำให้เหอชิงหลงเดือดปุดขึ้นมาทันที พลังปราณอันรุนแรงปะทุออกมาจากร่าง เขาก้าวเท้าเตรียมพุ่งเข้าโจมตีโดยไม่ลังเล แต่เสียงเย็นนิ่งของหยางเฉินดังขึ้นทันที หยุดก่อน เสียงนั้นทรงอำนาจจนทุกคนชะงักในทันที หยางเฉินเห็นสิ่งผิดปกติในตัวจางเหวยมาตลอด และรู้ดีว่าหากปล่อยให้เหอชิงหลงบุกไป ก็มีแต่จะต้องตายเปล่า แต่เหอชิงหลงไม่เข้าใจ เขากำหมัดแน่นตะโกนอย่างร้อนรน อาจารย์ ไอเดรัจฉานนี่มันกล้าหมิ่นท่านถึงเพียงนี้ ปล่อยให้ฉันฆ่ามันเถอะ มิเช่นนั้นต่อไปพวกหนูหมาแมวก็จะกล้ามาดูหมิ่นท่านอีก ไอ้นี่มันคงไม่เคยรู้ถึงความน่ากลัวของท่าน จึงกล้ามาก่อเรื่องที่นี่ หยางเฉินขัดขึ้นเสียงเข้ม พอแล้ว คุณไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขา คำพูดนั้นทำให้เหอชิงหลงชะงักงันไปทั้งร่าง และบรรดาผู้ที่อยู่รอบๆต่างตาเบิกกว้างสีหน้าเต็มไปด้วยความเหลือเชื่อ แม้พวกเขาจะเห็นกับตาว่าจางเหวยสังหารเจ้าสำนัก6คนได้ในพริบตา แต่พวกเขาก็รู้ดีว่าเหอชิงหลงนั้นคือหนึ่งในอดีตสี่เจ้าเมืองใหญ่ของโลกบูโบราณกลาง เป็นยอดฝีมือที่พลังรั้งอยู่ใน3อันดับแรกของโลกกลาง และหลังจากได้ติดตามหยางเฉินเป็นศิษย์เขาก็ยิ่งมีพลังเกินกว่าที่ใครจะเทียบได้ ทั้งโลกบูโบราณกลางในตอนนี้มีเพียงหยางเฉินเท่านั้นที่สามารถต่อกรกับเขาได้ ทว่าหยางเฉินกลับเอ่ยด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่า เหอชิงหลงไม่ใช่คู่ต่อสู้ของอีกฝ่าย คำพูดนี้ช่างสะเทือนใจยิ่งนักจนผู้คนบางส่วนยังนึกสงสัยว่าตัวเองหูฝาดไปหรือเปล่า